สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ครูก็มีนิทานพร้อมภาพประกอบมาเล่าให้เด็กๆฟังกันนะครับ เด็กๆพร้อมฟังกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย ชื่อเรื่องของครูมีชื่อว่านะครับ เด็กเลี้ยงแกะ นะครับ เราไปฟังกันเลยนะครับ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง ทำหน้าที่ต้อนฝูงแกะไปกินหญ้าที่เนินเขาเป็นประจำทุกวัน และเขาก็นั่ง เฝ้าฝูงแกะ พร้อมคอยปกป้องดูแลไม่ให้หมาป่าเข้ามาทำร้ายแกะของเขาได้ จนวันหนึ่งเด็กชายรู้สึกเบื่อหน่าย ที่ต้องนั่งเฝ้าฝูงแกะเป็นเวลานานๆ จึงได้คิดหาเรื่องสนุกๆทำเพื่อคลายเครียด เขาจึงได้แกล้งร้องตะโกนออกไปว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วยจ้า หมาป่ากินแกะของผมหมดแล้ว พร้อมกับวิ่งหนีหน้าตาตื่นเข้าไปในหมู่บ้าน พวกชาวบ้านได้ยินมีหมาป่ามากินแกะ ก็พากันทิ้งงานการที่ทำอยู่และหยิบอาวุธทั้งจอบมีดและขวานเพื่อออกมาช่วยไล่หมาป่า แต่เมื่อเขาวิ่งไปที่เนินเขา ก็พบฝูงแกะกำลังกินหญ้าอย่างสบายใจ และไม่เห็นว่าจะมีหมาป่าออกมากินแกะสักตัวเลย เจ้าเด็กเลี้ยงแกะเห็นเหล่าชาวบ้านวิ่งกระหืดกระหอบที่เนินเขา ก็หัวเราะเยาะเย้ยพูดออกไปว่า ฮ่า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  ได้แกล้งคนนี่มันสนุกจริงๆเลย แต่พวกชาวบ้านที่โดนหลอกต่างรู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก และด้วยความสนุกสนานคึกคะนอง เด็กเลี้ยงแกะจึงยังแกล้งหลอกแบบเดิมอีกหลายครั้ง และพวกชาวบ้านก็วิ่งออกมาช่วยทุกครั้ง แต่ก็พบว่าเป็นเพียงแผนของเด็กเลี้ยงแกะเท่านั้น จนมาวันหนึ่งได้มีหมาป่าออกมาทำร้ายไล่กินฝูงแกะของเขาจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะตกใจอย่างมาก รีบวิ่งออกไปตามพวกชาวบ้าน กับร้องตะโกนว่าช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยจ้า หมาป่ากำลังกินแกะของผม เขาร้องตะโกนให้คนมาช่วยจนเสียงแหบแห้ง แต่ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนยอมออกมาช่วยเด็กเลี้ยงแกะสักคนเลย ทั้งยังตอบเขากลับไปว่า คราวนี้เจ้าหลอกพวกข้าไม่ได้อีกแล้วล่ะเจ้าเด็กเลี้ยงแกะ ไม่มีใครเชื่อเจ้าอีกต่อไปแล้ว เด็กเลี้ยงแกะรู้สึกเสียใจมากที่ไม่มีใครเชื่อเขาเลย ทำให้ฝูงแกะของเขาถูกหมาป่ากินจนหมดฝูง เด็กชายร้องไห้ สะอึกสะอื้นพร้อมกับพูดว่า เพราะข้าไม่ดีเอง ข้าชอบพูดโกหก แกล้งหลอกคนอื่น เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องสนุก แต่สุดท้ายการพูดโกหกของข้ากลับทำให้ข้าเดือดร้อนเสียเอง นะครับเด็กๆ นิทานเรื่องนี้นะครับ สอนให้รู้ว่าคนที่ชอบพูดโกหกเป็นประจำ เมื่อถึงคราวพูดความจริงก็จะไม่มีใครเชื่อนะครับ เด็กๆ ห้ามเป็นคนพูดโกหกนะครับ นิทานของครูก็จบลงแล้วนะครับ ขอบคุณครับ